รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โหไม่ได้มาเกาะหลีเป๊ะนานมากค่ะ น่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วด้วยนะ ที่ไม่ได้มา เดี๋ยวจะมาดูว่าอะไรจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ว่า Awaycation ยังไม่เคยมาค่ะ Awaycation ยังไม่เคยพามาสำรวจที่พักกันที่เกาะหลีเป๊ะเลย เดี๋ยววันนี้ต้องตามมามาค่ะ เพราะว่าที่ที่เราจะมาเช็คอินเนี่ยเขาบอกว่ารสที่สุดบนหาดพัทยาอาคีราหลีเป๊ะรีสอร์ทเขาบอกว่าที่นี่ก็ติด top ห้า ลำดับต้นๆของเกาะหลีเป๊ะเลยค่ะ ร่วมเดินทางโดยสายการบิน Thaivietjet เดี๋ยวนี้มาชวนพี่เจมส์ซึ่งเป็น จี เอ็ม ของ Akira Group แต่ว่าไม่ได้เป็น จี เอ็ม ที่เดียวนะคะ มีหลายที่ด้วย พี่เจมส์อันนี้จริงๆแล้วพี่เจมส์ไม่ได้ดูแลแค่อาคีราหลีเป๊ะใช่ไหมคะ
อาคีรากรุ๊ปเนี่ยประกอบด้วย สาม โรงแรมที่เกาะหลีเป๊ะนะครับมีอาคีราหลีเป๊ะรีสอร์ทที่นี่นะครับ
อ๋อ อ่า
แล้วก็อานัญญาหลีเป๊ะรีสอร์ทอยู่ที่หาดเดียวกันนะครับ
อ่า
ห่างจากนี่ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับผม
เลยไปทางนี้
เลยจากนั้นคุณเดินไป
อืม
สิบ เมตร แล้วก็มีโรงแรมที่เก๋ๆชื่อว่า The Chic เป็นโฮสเทลด้วยเป็น สาม ดาวรีสอร์ทด้วยครับ
จุดเด่นคืออะไร คอนเซปต์คืออะไรพี่เจมส์
เนี่ยครับเป็นโรงแรมติดหาด
อืม
น้ำใสปิ๊งเนี่ยนะครับ
อันนี้เราเรียกหาดพัทยา
หาดพัทยาครับ Facility เราเนี่ยมี
อืม
แปดสิบ ห้อง มีวิลล่า แล้วก็มี Pool Access สามสิบห้าห้องเป็น
อืม
Pool Access ข้างบนเป็น Pool View ครับผม
ก็แสดงว่าจุดเด่นก็คือเป็นโรงแรมที่แบบติดหาดพัทยาเลยแล้วก็เดินจากท่าเรือแป๊บเดียวด้วย
ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆเราก็ดูแลลูกค้าทุกท่านตั้งแต่สนามบินผ่านท่าเรือปากบาลาจนมาถึงบนเกาะ แล้วก็จนกลับเลยครับ ตั๋วรถ ตั๋วเรือ ทริปดำน้ำ การรับส่ง การดูแลทั้งหมดเลยในราคาที่ยุติธรรมจริงๆ
อืมอืม อืม
อาคีรานี่ Facility ครบครันนะครับ ไม่ว่ากีฬาทางน้ำ มีคายัก มี paddle board มีห้องอาหาร มี swim up bar
อืม
มีจิม มี kids club ในพื้นที่ประมาณ สิบกว่าไร่ครับผม
อยู่อยู่ด้านหลังตรงนี้ใช่ป่ะคะ
ครับผมครับเขาก็ตอนนี้ยกให้เราเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะ
ที่หนึ่งของเกาะหลีเป๊ะเลยใช่ไหม
ถ้าไปเช็คใน Google Ranking Popularity เนี่ยเราก็จะได้เป็นเบอร์หนึ่ง
อ่า
จุดเด่นหลายอย่างทั้ง Sleeping Quality อาหารเช้า
อืม
อาหารกลางวัน
อืม
อาหารเย็นความสะดวกสบาย
อืม
แล้วก็ทีม
อืม
service ของเรา
อืม
อันนี้ก็กล้าพูดครับผม <laughs>
กล้าพูดอ่าว่าดีจริงๆที่นี่เนี่ยที่อาคีรามีสามสระแล้วไม่ใช่สระแบบจิ้มจุ่มเล็กๆนะแต่ละสระนี้แบบว่าใหญ่หมดเลยอันนี้เป็นสระที่อยู่ติดกับหน้าหาดเลยมีเตียงมีอะไรอย่างงี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีมุมให้นั่ง hang out สวยๆถ่ายรูปตรงนั้นด้วยแต่ข้อสำคัญนี่เขามีบาร์ตรงนั้นด้วยค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มก็คือเหมือนเป็น happy hour เนาะนู่นนู่นตรงบาร์นู้นเลย นี่ต้องเดินเข้ามานิดนึงข้างในแล้วถึงจะเจอสระอีกสองสระนี่สองสระอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสระที่แบบยาวมาก อันนี้สำหรับคนที่พักแบบ pool access ออกจากห้องพักแล้วก็ลงได้เลย แต่ว่าข้อดีคือความยาวของสระห้าสิบ กว่าเมตร คือสระยาวมาก แล้วก็มีส่วนลึกส่วนตื้น ซึ่งเผื่อใครพาแบบเด็กๆมาอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นสบายเลยผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างงี้ ส่วนฝั่งนู้นก็จะมีอีกเช่นกัน ฝั่งนู้นเป็นห้องพัก superior ซึ่งต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ดีมากๆเลยอ่ะ เห็นไหมมีสระว่ายน้ำซ่อนอยู่ข้างใน บางคนคิดว่ามาถึงที่เกาะหลีเป๊ะแล้วแบบว่าจะมีที่ออกกำลังหรือเปล่าไปโรงแรมอื่นอาจจะไม่มีค่ะ แต่ว่ามาที่อาคีรามีแน่นอนแล้วอุปกรณ์ไม่ธรรมดา ดูแต่ละชิ้น perfect มาก มีดัมเบลแบบทุกขนาดเลย ข้อสำคัญที่นี่เขาจะมีป้ายแบบนี้นี่ทำความสะอาดตลอดนะจ๊ะ เปิดแปดโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกวันสี่ทุ่มไม่ต้องมานะจ๊ะ ขอให้นอน ขอให้พักผ่อน เพราะว่าที่นอนเขาดีเลย อยู่ไม่ใกล้กับฟิตเนสเลย ก็จะเป็น Kids Club อันนี้ดีมาก แสดงว่าสำหรับคนมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะเนาะ บางคนมาเป็นครอบครัว บางคนมีลูก มีอะไรมาเที่ยวด้วย มีลูกมีหลานมา สบายเลยค่ะ พ่อแม่ไปฟิตเนสไปจิมไป ลูกๆก็มาที่นี่ได้ มาเล่นแล้วอุปกรณ์หลายอย่างเลยเห็นไหมน่ารักหมดเลยอ่ะ น่าเล่นด้วย เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มเหมือนกัน ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาด แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ พี เอส ไอ ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะ โห เมื่อกี้คุยกับพี่เจมอ่ะ เขาบอกห้องมี แปดสิบ ห้อง กี่ room type นะเอมี่
สามค่ะ มีวิลล่าค่ะ แล้วก็มี deluxe แล้วก็
อ่า
superior ค่ะ ในส่วนของ deluxe กับ superior เราก็จะแตกเป็น deluxe pool view ซึ่งเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ
อ
แล้วก็เป็น deluxe pool access ค่ะ
ื ม
ก็เปิดประตูแล้วก็ลงเล่นสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ
อืม กลับไปเอาชุดว่ายน้ำทันเปล่า ไม่บอกก่อนอะว่าแบบจำได้เลยอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยววันนี้เราดูแค่สองดีกว่า ดูห้าไม่ไหว ไปดูอะไรก่อนเอมี่
Deluxe Pool Access ค่ะ
Deluxe Pool Access แต่ว่าไม่อยากบอกเลยระหว่างทางเดินในบริเวณของอาคีราเนี่ย เนี่ยร่มรื่นเขียว โรงแรมก็ คือถือว่าค่อนข้างใหม่เนอะดูจากเนี่ยดูจากพื้นผนังดูจาก ประตูประตูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นห้องครัวเสร็จแต่นี่ก่อนจะเข้าไปดูแป้งแป้ง อันนี้ดูดิคือง่ายๆเลยเนอะทำความสะอาดให้ฉันที อย่ากวนก็เป็นรูปนอนฉันจะนอนไปไปดูกันเอมี่
เชิญค่ะ
นี่เราไล่ไปอย่างนี้เลยเราดูอย่างนี้เลยตั้งแต่ต้นอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากนะเอมี่เนาะ
ใช่
คือแบบเราข้างในก็จะนี่ไม่ต้องห่วงจ้าชุดนอนไม่ได้นอนอุ้ย <laughs> อ๋อ bathrobe แล้วก็มี slipper
ใช่มีตู้เซฟ
อ่า ไอ้นี่ใส่อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอจิปาถะเหรอ
ใช่แล้วใส่เสื้อผ้าที่ใช้แล้วก็ได้ค่ะหรือว่าประมาณใส่ร่มก็ได้ประมาณเนี้ยค่ะใช
อ๋อ่ ใช่แล้วร่มก็มีให้เพราะว่าอยู่เกาะเนาะอากาศแบบเปลี่ยนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้
ใช่ถูกต้องค่ะ
ย
beach bag ก็มีค่ะตู้เซฟ
อืมเอ้ย นี่สีนี้โออ่ะใครอยากได้มีขายที่ช็อปไหมอ๋อไม่มีเหรออ๋อไม่มีไม่มีแต่ก็ไม่ใช่ว่าเอากลับไปเลยนะ ไม่มีแต่ก็ว่าไม่ใช่หิ้วของเขาเอาไปเลยอ่าอันนี้ก็เป็นนะเป็นแบบเผื่อใส่ของใส่ของอะไรอย่างงี้ใครอยู่หลายวันอ่าแหวนพงแหวนเพชรอ่านหนูเลื่อนมา
ใช่ถูกต้อง <laughs> มีมีบาร์ค่ะมีไดร์เป่าผม
นี่ อืม
ค่ะ มุมก็
อ่า นี่ถังขยะเขาอ่าอยู่ในนี้เลย
ใช่ถังขยะน่ารัก
อ๋อก็เป็นเรื่องต่างๆอะไรอย่างนี้ก่อนจะไปดูห้องน้ำมาดูตรงนี้ก่อนมีโต๊ะทำงานด้วย เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะสแกน
แกนเมนูเพราะว่าตอนนี้เราเป็นโควิดใช่ไหมคะแล้วก็
อื
ลดอัตราการสัมผัสแล้วก็สแกนสั่งได้ง่ายๆเลยค่ะ
ม อ๋อ ก็คือบางคนอาจจะอยากแบบ safe safe กินในห้อง
ใช่ด้วยค่ะ
ก็สามารถสแกนแล้วก็มีเมนูขึ้นมา
ต้อง ต้อง
อ่าใครไม่อยากสแกนไป manual จ้ะ
ใช่
สายมือมียังมีเมนูอยู่ room service อะไรอย่างนี้ก็คือมุมนี้แต่งตัวด้วยใครยังมีงงมีงานแต่ต่อเนื่องก็ได้เหมือนกันที่การสังเกตว่าที่เนี่ยเหมือนโทนสีอ่ะเขาเป็นสีฟ้านอกจากเสื้อพนักงานแล้วดูเสื้อพนักงานฟ้า เบานะ โซฟงโซฟาเก้าอี้โคมไฟนี่ก็จะเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะชอบตรงนี้มากยังไม่พูดถึงความสะอาดสะอ้านนะคือ feel แบบพอผลักประตูปุ๊บเรา feel ทันทีว่าแบบสะอาดมันดูโปร่งโล่งเพราะว่าเขากั้น partition ตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้ดี มันทำให้รู้สึกว่าห้องมีมีส่วนมีอะไรอย่างงี้นะจะนั่งดูทีวีก็นั่งดูตรงนี้ไปอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเตียงเนี่ยไม่ธรรมดาเอมี่บอกว่าเท่าไหร่นะเจ็ดฟุตมันนุ่มอ่ะเนี่ยแค่สัมผัสก็อยากนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญต้องถ่ายรายการต่อคือมาสองคนเนี่ยนอนสบายๆไม่ต้องถีบกัน
เจ็ดฟุตค่ะ ใช่ แล้วในห้องเรายังสามารถเสริมเตียงเสริมหรือว่าทำเป็น sofa bed ตรงนี้ก็ได้นะคะใช่
อ๋อเหรอ อ่ะเปิดมาสินี่ ตื่นหรือยังเธอ ถ้ามาสองคนควรใช้เสียงอย่างนี้ไหมก็คือถ้ามากับเพื่อนปิดมากับเพื่อนไม่ต้องโชว์อะไรกันปิด ปิดถ้ามากับแฟนเปิด <laughs> เปิด ข้างในก็จะมีสอง sink amenity ไม่ต้องพูดถึงมีครบถ้วนให้อยู่แล้วนะ แล้วก็เขาก็ใส่ขวดนี่อาคีราเลยมีทุกสิ่งอย่าง ข้อสำคัญสิ่งที่ดีที่สุดของการมาพัก ถ้าห้องน้ำกว้างนะ มันเหมือนไม่ถูกบีบอัดนึกออกไหมเออถ้าเตียงนอนสบาย
ใช่
ห้องน้ำกว้าง นี่คือสุดยอดแล้ว
เชิญค่ะ
นี่ไฮไลท์ของห้องนี้
ต้อง
ก็คือเป็น pool access
ใช่แล้ว
ตื่นเช้ามาอยากจะ jump เลย
ใช่
jump to the pool
แล้วมันไม่ได้เหมาะกับแค่มันเหมาะกับเด็กทุกช่วงทุกวัยคนแก่ก็ได้เด็กก็ได้พื้นืที่เราก็ไม่เลอะเทอะด้วยไม่ต้องเหนื่อยเดินออกไปถึงข้างหน้าสบายสะดวกนะคะ
อ ม อืม อืม โอ้โห ดีอ่ะอันนี้อันนี้สระมันลึกกี่เมตร
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดห้าได้นะคะ
หนึ่งจุดห้าใช่ไหมเอออุ้ยเดี๋ยวมาฝึกหายใจที่นี่ดีกว่า เอาอุปกรณ์มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าหลีเป๊ะส่วนมากเขามาเขาก็มาดำน้ำกันที่เลยฝึกหายใจตรงนี้ก็ได้
ดำน้ำอืม แล้วมันยาวด้วยเนาะเล่นนงเล่นน้ำหรืออยากจะนั่งชิลตอนเย็นๆชิลไปสบายไป
ปลา
แบบนี้เนี่ยมีอยู่สองฝั่งเลยมีฝั่งโน้นด้วย
ค่ะถูกต้อง ใช่
ชอบอะแบบเนี้ยเนาะมันเป็นอีก mood หนึ่งซึ่งแบบว่าน่าจะชอบนะเออพวกเหมาะกับคู่รักอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วแบบว่าเออน่าพักเลยอะอืม
ใช่ น่ากระโดดนะ
ใช่ยิ่งร้อนๆนะกระโดดน้ำแบบว่าเหมาะมากเอ๊ะห้องอย่างนี้ให้เด็กพักได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ได้ค่ะได้ได้
เด็กชอบแน่ๆใครมาแล้วแบบพ่อแม่นอนตรงนี้ลูกก็เสริมไปโดดน้ำด้วยกันโอ้ยสนุกป่ะไปดูบ้านวิลล่ากันดีกว่า
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
อันนี้เป็นอีก room type หนึ่งเป็นวิลล่า
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ก็ คำว่าวิลล่าแน่นอนคุณผู้ชมก็จะต้องแบบว่า
ครบครันอ่าห้องนอนห้องน้ำห้องนั่งเล่นค่ะ
อ่า แล้วก็แยกมาไปเลยไม่เป็นห้องห้องแบบตะกี้ถูกไหม
ใช่ ใช่
แยกมาเป็นหลังๆไปเลยแสดงว่าจุดเด่นแน่นอนจะต้องเป็นความส่วนตัว
ใช่แล้ว
ความ private ไอเนี้ยน่าจะนั่งสบายแล้วก็แบบดูชมสวนไปหรือจะมองทะเลนี่เลยข้างหน้าเลยนั่งชิลไปหรือจะนั่งอ่านหนังสือนั่งจิบอะไรเย็นๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ
พอเป็นห้องแบบนี้แน่นอนมันเรารู้สึก private
เหมือนอยู่บ้าน
เออเหมือนอยู่บ้านแล้วก็มีพื้นที่มากขึ้นแล้วก็ที่มีมากกว่าห้องแบบเมื่อกี้ก็คือสีสัน
ใช่ ด้วยความที่ว่าเราตกแต่งอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้มันก็ให้ฟีลลิ่งที่มันแบบว่าโคกันไปในทิศทางเดียวกันประมาณนี้ค่ะ
อืม จุดเด่นอย่างหนึ่งนะอันนี้ที่พี่สัมผัสได้กระจกอ่ะเขาทำโปร่งหมดเลยอ่ะมันทำให้เราอ่ะเห็นบ้านอื่น <laughs> อ๋อไม่ใช่เห็นต้นไม้คือเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่เราผลักประตูเข้ามาแล้วมันเห็นสัมผัสได้ถึงความโปร่งโล่งอ่ะเราจะรู้สึกสบายมูดมันคือบ้าน แต่อันนี้นี่มินิบาร์อยู่ตรงนี้นะจ๊ะเราเปิดตรงนี้ได้ใช่ไหม
เปิด
มีทุกอย่าง น้ำเนิ้ม กาแฟชา แต่ถ้ายังไม่พอ อยากจ่ายเงินใช่ไหม เปิดตู้นี้ เออเขาก็จะมีไว้ให้ อันนี้จริงหรือไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงแต่เหมือนนะเนียนอยู่นะเนียนอยู่
เหรอ เออ เหมือนจริงเลยอ่ะ เออ เราก็คิดว่าเหมือนจริง เสิร์ฟคุกกี้ไว้ให้กับแขกทุกห้อง ถ้าใครหิว อ๋อ ไม่ใช่ยากันยุงจ้ะ นี่ก็คือใครหิวสแกนนี่ บางคนอาจจะแบบไม่อยากไม่สะดวกใจไปนั่งกินในร้านอาหาร สแกนมาแล้วก็กินในห้องได้ ยิ่งบ้านนี้สบายเลย มีเป็น living room อะไรอย่างเงี้ย นั่งกินส่วนตัว ในส่วนของห้องนอนนั้นพี่พูดเลย เพราะว่าพี่อะนอนห้องวิลล่าไง
ค่ะ
เมื่อคืนน่ะหลับแบบโห ดีมาก คุณภาพการนอนดี โลกของการพักผ่อนนะ การมาเที่ยวอ่ะ ถ้านอนดีอ่ะ มันคือแบบ เออ
เพราะว่าเราเดินทางมาเหนื่อยๆเราก็ต้องอยากได้ที่นอนด
ใช่ ดีๆ แล้วแบบคุณภาพของวัสดุที่ใช้อ่ะ มันดีไง มันทำให้เราอ่ะ
ๆค่ะ
มันเป็นองค์ประกอบเนาะ แม้ภายใต้จิตใจเราจะเครียดแค่ไหนก็ตาม <laughs> พอเจอวัสดุดีๆอ่ะ มันแบบ มันดูดเรื่องร้ายๆแบบนอนหลับสบายอะไรอย่างเงี้ย หมอนเหมือนแบบกำลังดี อ๋อเขามีให้เลือกนี่ นิ่มด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ไหม อันนี้คืออะไร เอมี่ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนงี้หรอ
ถูกต้อง
ถ้าไม่อยากเปลี่ยนอืม
ถูกต้อง ใช่เพราะว่าอย่างอย่างน้อยคือเดี๋ยวนี้เราก็เนาะอันไหนที่เราช่วยรักโลกได้ใช่
ใช่ อ่า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกวัน เราไม่ได้สกปรกขนาดนั้น <laughs> พ่อแม่นอนในนี้
ใช่ด้านนอก
เอ่อ ลูกก็เชิญด้านนอกไปอะไรแบบนี้ หรือนี่ใครยังอยากทำงานจ้ะเชิญด้านโน้นก็ยังมีโต๊ะทำงาน อันนี้วางกระเป๋าถูกปะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ่า แล้วก็มี beach bag วางให้อยู่เหมือนกัน ไอ้ม่านนี่คือยังไงอ่ะ ให้เปิด ให้เปิดได้เหรอ หรือว่ายังไง
ใช่เนี่ยเราก็ปล่อยลงมาปึ๊บ
เพื่อความสวยงามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนลองดูสิ เฮ้ย นี่อยากถ่ายรูปทะเลแบบเตียงพิ้วๆ อะไรอย่างนี้นะ ก็เปิดม่านเข้ามาอะไรเงี้ย เออ ก็ดีเหมือนกัน ห้องน้ำนี่ทำไมต้องมีสองประตูอ่ะ เอมี่
เพราะว่าเชื่อมกันได้ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอน
แน่นอนกว้างเราเห็นเบื้องต้นเลย แต่ถึงจะมีซิงค์เดียวไม่เหมือนบ้านเมื่อกี้มีสองซิงค์ใช่ไหม amenity ทุกอย่างมีครบให้อยู่แล้ว
ค่ะ
นี่อันนี้กว้างจริงๆ โซนนี้อ่าห้องน้ำอันนี้ห้องเป็น shower เออไอตรงกลางเขาเจาะเพื่ออะไรอ่ะ
น้ำมันจะได้ระบายง่ายๆน้ำไม่ขังสะดวกเพราะบางทีปุ๊บ
อืม
บางบางคนเขาอาบน้ำแล้วเขาไม่ชอบเท้าเปียกๆใช่ไหมคะอันนี้ปุ๊บไหลลงง่ายเลย
อ่า อ๋อ แต่เราชอบห้องน้ำที่อะไรรู้ป่ะทำเป็นไอช่องวางของไว้เลยอะเหมือนแบบออกแบบไว้แล้วอะให้วางข้าวของไว้เลย
ใช่
ไม่ต้องไปหาแท่นเทินอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกให้ไหมพวกโรงแรมอุ้ยตายแล้วนี่เหมือนวิจารณ์โรงแรมอื่น โรงแรมที่เขาชอบใส่ไอ้ห่วงอะแล้วใส่ขวดเข้าไปแล้วให้ปั๊มอะ
ค่ะ
ปั๊มไปปั๊มมา ร่วงเพราะเราออกแรง
อืมค่ะ
เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออก็อย่างเงี้ยดี
ค่ะ
แต่อันนี้มีห้องมีผ้าเช็ดตัวเอาไว้สำหรับลงสระ
สระว่ายน้ำโดยเฉพาะ
แล้วก็มี bathtub
จากุซซี่
เหมือนกันอ่า bathtub เป็นจากุซี่ด้วย
ใช่
อ่า
มีระบบน้ำนะคะแบบนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เพิ่ม
อันนี้เปิดได้ใช่ไหมไหนเอมมี่เปิดหน่อย เปิดโชว์หน่อย
อืม
มากับแฟน มากับแฟน
แบบ
อันนี้มากับแฟนจ้ะแฟนนอนไปอีนี่แช่ไปอ้าวมากับเพื่อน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  โอ้โหหลังจากไปเรียน freediving มารู้สึกว่าตัวเองตกหลุมรักกิจกรรมประเภทนี้เข้าแล้ววันนี้เนี่ยอยากจะมาหาอุปกรณ์ค่ะเรียกว่าซื้อจริงจังเลยดีกว่าแต่ว่ามีงบจำกัดเดี๋ยวไปปรึกษาพังก่อนว่า มีเท่านี้ซื้อได้หรือเปล่าพัง
สวัสดีครับพี่การเป็นไงบ้างไปเรียนดำน้ำมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สนุกมาก
สนุกใช่ไหมบอกแล้วว่าสนุกใช่ไหม
ชอบเลย ชอบเลยชอบถึงขั้นว่า มาหาอุปกรณ์แบบจริงจังดีกว่า
ที่มาที่นี่ถูกต้องที่สุดเพราะว่า
พัง
เรามีครบวงจรเลยครับ
หนึ่งหมื่นซื้อได้ไหม
โอ้สบายครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้พี่การเลยหนึ่งหมื่นพร้อมออกไปดำน้ำที่ทะเลได้เลย และนี่เลยครับพี่การเซตนี้เลยทั้งหมดนี้ตอบโจทย์พี่การอย่างแน่นอนไม่เกินหมื่นแน่นอนที่นี้นะครับที่เขาจัดไว้ให้พี่การแล้วคือ
อ่ะ อืม
เป็นยี่ห้อ Leader Fin นะครับวัสดุของตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับชื่อรุ่นว่ารุ่นไอ
อืม อืม อืม
อันนี้ยอดนิยมของหมู่สาวๆมากๆขายดีตลอดกาลฮอตฮิตตลอดกาลนำเข้ามาจากเอสโตเนีย
อ่า อืม อืม
มั่นใจในคุณภาพได้เลยพรีเมียมร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างต่อไปที่สำคัญของ
Okay.
Freediver นะครับนั่นก็คือตัวหน้ากาก
อืม
หรือว่าแมสนั่นเอง
อืม
เราต้องมีแมสไว้สำหรับมองใต้น้ำพอเรามีแมสแล้วเนี่ยคู่กันต้องมากับตัวท่อ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
snorkel แน่นอนไม่งั้นเราจะ
อืม
หายใจบนผิวน้ำไม่ได้
อ่า
นะครับราคาก็ยังอยู่ในงบเหมือนเดิม
อ่า
อ่าราคานี้เองครับพี่การ
เอาเหลือเหลือ เหลือเหลือ
หนึ่งหมื่นมีทอนนะครับมีทอน
มีทอนมีทอนก็จุ๊บจิ๊บอะไรไปต่อสิ
อ่าถูกต้อง อ่าได้เป็นอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆนะครับเหมาะกับสาวๆอันนี้เป็น
อ่า
mask strap เอาไว้สำหรับกันตัวสายยางกินผม
อ๋อ แล้วนี่อะไรเนี่ย
แบบนี้เลยอ่ะอันนี้ ปกติจำหน่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยทั้งจัดมาให้พี่การโดยเฉพาะ
อืม อื
นะครับอันนี้เดี๋ยว
Okay.
ม
แถมไปให้เลยก็คือเป็นถุงใส่ฟินนะครับดีไซน์เฉพาะ C Concept ของเราเลยมีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วยัดใส่เข้าไปในนี้พร้อมเดินทางไปดำน้ำได้เลยครับร้านเราเนี่ยมีสินค้า freedive มากกว่า แปดถึงเก้า แบรนด์
เห็นบอกว่าเป็นช็อปที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ไม่ใช่ในไทยด้วยนะ
ในเอเชียเลย
ในเอเชีย
ใช่สินค้า freedive กว่าทั่วโลกมารวมไว้ที่นี่เลยที่พี่การยืนอยู่ตรงนี้กับพังนะครับก็คือ C Concept Store
อ่า
นะครับอยู่ที่ อาร์ ที เอ ถนนพระรามเก้า
อาร์ทีเอ อ่า
ใช่ครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับเป็นตัวโรงเรียนสอนดำน้ำของเราด้วย
อ่า
นะครับชื่อว่า C Concept Gallery
อ่า
อันนี้จะอยู่ที่แจ้งวัฒนะประชาชื่น
ประชาชื่อ
ครับส่วนอีกหนึ่งสาขาน้องใหม่ที่เราเพิ่งเปิดมาเลยเป็น C Concept Street
อืม
อยู่ที่รามคำแหงเจ็ดสิบหกครับ
มี Facebook หรืออะไรให้ติดต่อไหมอ่ะเผื่อเขาแบบเข้าไปดูก่อน
อ่ามีแน่นอน ได้เลยครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับ C Concept Store ได้เลย
อืม
เราจะมีแชร์ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็โปรโมชั่นืต่างๆมากมายเลยครับ
อ ม สนุกแน่หลังจากนี้จะ
แน่นอนครับพี่การ
ลุยแล้ว freediving
ถูกต้องเรามีของเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยเราจะดำน้ำได้อย่างสนุกแน่นอน
อืม ได้วันนี้ขอบคุณพังมากค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพี่การขอบคุณมากครับ
อันนี้แดดแบบว่าเผ็ดมาก เผ็ดมากจริงๆค่ะ ดูข้างหลังสิแล้วแบบทะเลสวยขนาดนี้เนาะมาถึงหลีเป๊ะไม่ไปดำน้ำไม่ได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามีเจ้าภาพแล้วค่ะ Be Nice Travel โอ้ย Be Nice หลีเป๊ะ Travel เขาจะพาไปดำน้ำแต่ว่าจะพาไปเกาะอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปดูเผื่อเกาะนี้นะ วันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะ เพราะว่านี่เราไปกับนุก นุกบริษัทอะไรนะ
บีไนท์ครับ
นี่ Be Nice Lipe Travel เราไปออกสักเก้าครึ่งนะวันนี้
อ่าใช่ครับ
แล้วเราน่าจะกลับมาประมาณ
ประมาณบ่าย บ่ายสองครับ
แล้วเขาพาไปเกาะไหนบ้าง
อ่าจุดแรกนะครับ คือจุดท่าน้ำจาบัง
อืม
น้ำจาบังนี้ก็จะดำดูปะการังเจ็ดสี จุดที่สองก็จะเป็นเกาะหินงามครับ จุดที่สามจะเป็นหลังหินงาม
หลังหินงามเอออันนี้ไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินแต่เกาะหินงาม
หินงามนี้จะเป็นปะการังต่างๆ ครับ มีปลาหลากหลายชนิดมาก
อ่า อ
ครับผมต่อไปก็จะเป็นเกาะราวีครับ
ื ม เกาะราวี
จะเป็นปะการังผักกาดเป็นร้อยๆต้นเลยครับ
อ๋อ
เป็นสวนเลยครับ
ก็ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เป็นการดำน้ำ
ใช่
อันนี้คือจุดอะไรนะนุ๊ก
อันนี้คือร่องน้ำจาบังครับ
ร่องน้ำจาบัง
ครับผม
เออ
ร่องน้ำจาบังก็มีปะการังเจ็ดสี
ไม่แล้วไอ้ปะการังมันมีเจ็ดสีจริงปะ
ปลาเจ็ดสีจริง
แล้วถ้าลงไปไม่ครบอ่ะ กลับนะเรากลับนะนุ๊ก พร้อม อุปกรณ์อะพร้อม <laughs> ดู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 ฟินดูฟิน ซีมาสเตอร์ไมล์จะอุปกรณ์ทุกอย่างนะ ครบเซตเนี่ยหน้ากากแมสฟิน ไม่น่าเชื่อ freedive รวมทุกอย่างไม่เกินหมื่น จบทุกอย่างที่หนึ่งหมื่นได้ ก็เป็น day tour อย่างเงี้ยนะออกก็เหมือนเราอ่ะเก้าครึ่งสิบโมงแต่ว่าโดยปกติทัวร์เขาก็จะเตรียม
อ่าใช่ อ่าที่ อ่าอุปกรณ์ให้ครับมี snorkel แล้วก็มีข้าวให้ด้วย
มีอาหารให้ปิกนิกปิกนิกอ่ะที่เกาะราวีใครอยากจะ
ใช่ครับ
มาดำน้ำเนาะเผื่อมาหลีเป๊ะแบบนี้ติดต่อไปที่
บีไนหรือเป Travel
จะโทรไปจองตรงก็ได้หรือเหมือนอย่างพี่การก็ได้คือพักที่อาคีรา
อ่าครับ อ่าใช่
แล้วก็ให้ทางอาคีราเป็นคนแบบว่าติดต่อประสานงานจองให้อะไรให้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห มาถึงอาคีราหลีเป๊ะเนี่ยไม่ต้องออกไปกินข้าวที่ไหนแล้ว ความอร่อยทุกอย่างรวมอยู่ที่นี่ นี่ชิมมาหลายมื้อแล้วถึงกล้าพูดแบบนี้ พี่เจมส์แนะนำกันหน่อย ถ้ามาแล้วต้อง อันนี้คือเมนูที่ต้องสั่งใช่ไหม
เอ่อโรงแรมเราเนี่ยมีเมนูร้อยกว่ารายการนะครับ เป็นเมนูที่ท็อปฮิตของประเทศไทยที่
ค่ะ
ต่างๆ นานา แล้วก็มีเมนูยุโรป เรามีสเต็ก
อืม
มี Angus beef ซูชิซาซิมิ มีหมดครับผม แต่วันนี้มาที่เนี่ยอยากให้ชิมอาหารใต้ครับ
ค่ะ
อาหารท้องถิ่นนะครับอันนี้
อันนี้คัดมาแล้วคัดตัวมาแล้ว
อ่าครับครับ อันนี้ก็คือกุ้งผัดสตอครับ แล้วก็มาทะเลไปไม่ได้ต้องมีกุ้งเผา
คืออันนี้มันเป็นเหมือนถ้ามาที่นี่ต้องสั่งว่าเป็นอะไรนะ seafood platter
อ่าอ่า นะ เอ่อ seafood platter signature เราคือความสดครับตามด้วย
ต้องอร่อย
อันนี้แกงเหลืองครับกุ้งอ่า
ในการดูซิ
กุ้งซีฟู้ดเหมือนกัน
โอ
อ่าครับครับ
้ อันนี้เหมือนอะไรเป็นมะละกอเหรอพี่
ปลาด้วยอ๋อปลาปลาด้วยปลา
ปลาตัวใหญ่มาก
อ่าแล้วก็ที่ไม่อยากให้พลาดอ่ะที่ต้องมาแล้วต้องมาทานที่นี่ครับจ้อปูครับผมปูล้วนๆครับ
อืม
แล้วก็ใครมาที่นี่ต้องสั่งจ้อปูทุกราย
แต่ว่าเท่าที่การดูในเมนูไม่ได้มีแค่นี้แบบ
มี ยุโรปอิตาลีแล้วก็ของหวานทีรามิสุ
ใช่
crème brûlée อะไรต่างๆ มีหมดครับผม
พูดถึงคนที่ไม่ได้พักที่นี่ก็เดินมากินที่นี่ได
เอ่อที่นี่ได้ค้รับ ปกติแล้วเนี่ย ช่วงนี้หาโต๊ะไม่ค่อยได้
<laughs> ช่วงนี้
แต่นี้ช่วงพิเศษ
ช่วง
<laughs>
หาโต๊ะง่ายนิดนึงอ่าถ้าเกิดเป็นช่วงปกติพี่เจมส์เขาบอกแล้วโต๊ะไม่ว่างเลยใช่ไหมพี่อาคีราคือฮอตมาก
เออ ไม่ไม่ว่างเลยครับ ฮอตมากครับ
อืมเขามี returning guest แบบว่า
ครับ โอ้เยอะมากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวกันชิมแล้วนะ
เอ่อ Bon appétit ครับ
มา
เออ <laughs>
ไม่ได้มาหลีเป๊ะนานมาก น่าจะแบบ เจ็ดแปด ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นนะจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าพอมาแล้วแบบว่าคราวนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมีที่พักให้เลือกมากขึ้น ที่พักที่แบบดีๆ อย่างอาคีราหลีเป๊ะรีสอร์ทเลยค่ะ มาแล้วแบบโอ้โหห้องก็ดี เทียบชั้นแบบโรงแรมที่มาตรฐานสี่ดาวห้าดาวได้เลยจริงๆแล้วอะมีทุกอย่างแถมสระว่ายน้ำก็มีสามสระไม่ใช่สระเล็กๆด้วยนะห้าสิบเมตรอะถ้าคนมาหลีเป๊ะแล้วคุณมองหาโรงแรมที่แบบอยู่ติดหาด มี facility ครบครันเลยคิดดูจิมก็มี แล้วจิมไม่ใช่จิมแบบว่าเปิดเข้าไปแล้วมีแบบจิ้มจุ่มนะเต็มมากอุปกรณ์ อ๋อ แล้วมันตอบโจทย์ตรงนี้ด้วย คนที่บางคนเขาชอบพักแบบ pool access ที่นี่ก็เปิดประตูมาปุ๊บจ้ำลงไปเลยจ้า หรือคนที่ชอบห้องพักแบบวิลล่า ไม่ใช่ทุกที่ที่หลีเป๊ะจะมี แต่ที่นี่เนี่ยมีเป็นวิลล่าเป็นหลังๆ ซึ่งมันตอบโจทย์คนที่ชอบแบบ private ชอบมาพักแล้วแบบเป็นบ้านอะไรเงี้ย เห็นไหมคะ นี่คือจุดต่างของอาคีราที่ไม่ได้มีดีแค่อยู่ติดหาดเท่านั้น แล้วบรรยากาศตอนเย็นขอให้ทุกคนอย่าพลาด มันไม่ใช่หาดที่แบบเห็นพระอาทิตย์ตกก็จริง แต่ถ้าเกิดนั่งดื่มอะไรเย็นๆนะ ตอนเย็นอยู่หน้าหาดอะรอชมแสงที่แบบ sundowner อะไรเงี้ยเนอะ twilight อะไรเงี้ยโอ้แบบสวยมากโรแมนติกอะเออแล้วนั่งดื่มชิลๆอะไรริมหาด อาหารก็ดีค่ะ อาหารที่นี่ทั้งตะวันตกทั้งอาหารไทยนี้ Perfect มาก ถ้าไม่ได้พักที่นี่ขอให้ลองเดินมาชิม แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่พูดคือเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยอืมพิซซ่งพิซซ่าอร่อยหมด มาที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะออกไปดำน้ำอยากจะออกไปทริปอาดังลาวี หรือว่าจุดดำน้ำอื่นๆเกาะหินงามอะไรอย่างเงี้ยก็ลองให้อาคีราเนี่ยติดต่อทาง Be Nice Lipe Travel ดูค่ะ เพราะว่าเขาก็มีทัวร์มีอะไรอย่างงี้เนาะเผื่ออยากจะออกไปดำน้ำแบบเราเป็นทริปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนานดีค่ะอ่ะเอาเป็นว่าเชิญชวนให้ทุกคนมาเช็คอินที่อาคีราหลีเป๊ะรีสอร์ทกัน อย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ เพราะว่าดูสีน้ำทะเลข้างหลังสิ สีแบบว่าฉูดฉาดจัดจ้านมาก แบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลงไปเล่นน้ำวิ่งพุ่งลงไปเลยเนาะสีแบบนี้หยุดไม่ได้แล้วไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ